แบบนี้แหละ เพราะเราต้องลุมตัวนี้ให้ตายก่อน ไม่งั้นเราจะเจาะไปถึงเซต้าไม่ได้นะครับ แบบนี้อาจจะแพ้นะ
作戦開始です。上等じゃない。きっちりと片をつけてあげるわ。
แต่ก่อนอื่นนี่ฟาดลิกดอมเขาก่อน
欲しかったのはこういう力なんだ。
มาแล้วบาลาเลเวล 5โอ้เนี้ย full armor นะครับ ถ้าเกิดมัน5ดาวอ่ะ มัน ulti เร็วกว่าเซต้าอีกนะ
成功すれば無駄死にするだけだって。
แต่ประเด็นคือของเรายังไม่ถึงนะครับ ฟาดมาแล้วด้วยเซต้า ulti อันนี้โดนซอกอีกแล้วใช่ไหม ซอกเราจะตายอย่างรวดเร็วเลยดีเนี่ย โดนไป2ทีแล้วสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะ เดี๋ยวเราไปลุย Arena กันต่อเลยนะครับ ก็จะเป็น Arena ซีซั่นที่ 9 นะครับ วันที่ 7 นะ เรียบร้อยแล้วนะครับ วันสุดท้ายแล้วนะ อ่ะก็รวมแล้วเนี่ย มันตอนนี้มันเป็น 9 ซีซั่นแล้วใช่ป่ะ ซีซั่นหนึ่งเนี่ย ก็คือ 7 วันนะครับ อ่ะก็เซิร์ฟเปิดมาเท่ากับ 9 ซีซั่นก็คือ 9 สัปดาห์นะ 9 7 63 วันแล้วนะครับอ่ะก็ 2 เดือนนิดๆนะครับ มาดู โอ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมเปิดมาเจอทีมอันดับหนึ่งเลย <laughs> มาถึงนี่แบบ อิ่มหนำสำราญนะครับโหยังโหดอะไรกันเนี่ย สำหรับซีซั่น9นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน rank ที่ 19 นะครับ เมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะเป็น rank 18 นะ เมื่อวานอ๋อมีแพ้ไป2แมตช์นะครับ ใช่ไหมวันที่ 16 16 12 อ่ะ แพ้ไป2แมตช์นะครับ ก็อันดับร่วงลงมานิดหน่อย วันนี้มีคนมาตีแล้วด้วยอ่ะ ทีม2ล้าน1ทำไมที่ตอนมาตีเรามีแต่ทีม2ล้าน1อ๋อมี2ล้าน2ด้วยเหมือนกัน โอเค นึกว่าจะมีแต่เราที่ไปเจอทีมแบบนี้ <laughs> นะโห2ล้าน7เลยนะ เริ่มมานี่แบบ ยอมแพ้บาย <laughs> บอกเลยว่าสู้ไม่ได้นะ ทีมอันดับ1เลยนะ โอเค เดี๋ยวแก้ตัวนี้นิดนึง เอาเป็นบานาดกลับมาก่อน ไป แล้วก็ส่งไปแพ้ๆให้เรียบร้อยซะ ทีมนี้เล่นตัวหลบ2ตัวนะครับ แล้วก็มีชิกิอีกด้วย มีนี่ด้วยอ่ะ ไอ้สีม่วงเนี่ย สีม่วงนี่ damage แรงนะ
戦闘準備をお願いします。
โอ้โห กันไว้อย่างดีนะครับ เราทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> บอกตรงว่าทำอะไรไม่ได้เลย จะเอาตัวไหนลงไปก็โดน damage นะ หนักครับ <laughs> แต่เดี๋ยวนายคิดจะชนะทีมอันดับหนึ่งเลยเหรอ อ่ะ ไป รอบนี้ ulti เราจะไม่ต้องเปิดละกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเร่งเอา เจอทีมอันดับหนึ่งแบบนี้
作戦開始です。
お願いだ、お願いだから。
น่าจะแหลกสลายในพริบตา
誘惑です。
直撃だと。
เขายิงแรงมากนะ
戦争はまだ終わ
どきなさい。
しまった、しまった。
โอ้แป๊บเดียวเลยครับ
直撃。
ทีมเรานี่แบบแตกกระจาย
本気なのか。
ต้องหาทีมที่พอจะสู้สูสีได้นะ เจอทีมแบบ top หนึ่งแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ <laughs> โอ้ยเรายังฆ่าเขาได้ตัวหนึ่งเป็นเดลต้าพลัสนะ โอเคแมตช์นี้นะครับพลัง2 ล้าน 1นะครับเอ้ยมีเซต้า5ดาวด้วย นะครับแล้วก็มี ตัวอะไรนะ Full Armor นะครับ Full Armor Thunderbolt 4ดาวนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราเล่น2โล่แล้วกันนะครับเพราะว่า ดูจาก ตัว damage เขานะครับ มันน่าจะเป็นตัว ulti เร็ว2ตัวนะ ขอเป็นค่า resistance แต่ตัวนี้มีแต่ resistance เลยเนี่ย เอาตัวนี้มาดีกว่า ตัวฟรี ชื่ออะไรนะเจ้าหมอนี่จำชื่อไม่ได้สักที Ashley Horn นะครับ เดี๋ยวไปเช็คที่ศัตรูอีกครั้งหนึ่ง เขามีสีน้ำเงินเป็น ตัวนี้กับตัวนี้ใช่ป่ะ สีม่วงเราไม่ต้องเน้นอยู่แล้ว โอเค อ่ะ แบบนี้ละกันนะครับ พร้อมลุย
戦闘準備をお願いします。
เดี๋ยวเราจะเอาซ็อกนะครับไปรับ damage เซต้านะครับ แล้วก็ Full Armor นี่เราเอา Full Armor ไปรับนะครับ ส่วนตรงนี้เราใช้เป็นซาคุ1นะครับ แล้วก็ไอ้นี่ตีเข้าไป แบบใจหนึ่งก็อยากจะยิงเซต้าเหมือนกันนะ อยากจะยิงเซต้าให้ทะลุเหมือนกัน แต่ว่า ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เอาแบบนี้ละกันนะครับ เปิด ulti นิดนึง เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้เจอเอสกันดั้มตีนะครับ ไม่น่าจะดี แต่ว่าอามูโร่ก็ตัดไม่ได้เราต้องเก็บกันดั้มเขาก่อนแล้วค่อยไปตีเอสกันดั้มเขา อ่ะโอเค ลุยไป
作戦開始です。
このジャズが聞こえた時がお前の最後だ。
ต้องดูอามูโร่เราสิ
こいつ
อามูโร่เราเก็บได้แล้ว 1นะครับ
うかつに前に出るから。
ต่อไปก็กำลังยิง
抵抗すれば無駄死にするだけだって、
เอชกันดั้ม เซต้าเขาฟาดมาอันนี้น่าจะโดนซอกนะ
なんでわからないんだ。
ทนไว้ก่อนซอก ซอกกี้ โอ้20,000ตอนแรกนึกว่า900แหมตกใจนึกว่าแบบซ็อกกี้เราจะเหนียวขนาดนั้น ไม่ใช่นะนี่แน่เรียบร้อยนะครับเซต้า5ดาว
まったく状況も見えてないんだから。
Damage หลักเป็นเอสกันดั้มนะแล้วก็ ซาคุทูตีได้อันดับ2นะครับ เซต้าของฝั่งนู้นทำ damage มา 70,000 นะครับ น่าจะเป็นช็อตที่ ulti เนอะ ซอกโดนไป 70,000 พอดี นะฟูลอาร์เมอร์โดนไป 20,000 แล้วก็กันดั้มโดนอีก 20,000 นะครับ อ๋อเขามีชาซาคุเอ๊ะแต่ชาซาคุก็ยิงไม่โดนนี่นะ ไม่รู้ตัวไหนมันตัดมาถึงกันดั้มเฉย โอ้โหเจอทีมแบบ อันดับโหดอีกแล้วแพ้ทางด้วยเปลไรเดอร์กับชิกินะครับโอ้โหเจอทีมแบบนี้ผมสู้ไม่ค่อยได้นะทีมสไตล์ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีตัวเขียว damage ดีๆนะ สำหรับคนที่มีไนติงเกลอ่ะน่าจะสบายนะครับเวลาเจอชิกิ นะเพราะว่ามันตัดเข้าไปตีได้เลยนะครับ อันนี้หนักเลย มีตัว damage ที่เป็น ulti เร็ว2ตัวด้วย แล้วก็ชิกิอีกตัวหนึ่ง อ่ะไม่เป็นไรถือว่าอันดับเขาดีกว่า ก็ต้องยอมเขาไป จริงๆก็มีวิธีชนะได้นะ คือต้องเติมเงินเพิ่มนะครับ <laughs> แล้วก็สุ่มเพิ่มนะให้ได้ตัวแบบดีๆใช่ไหม โอเค ลุยกันต่อ เอาเป็นทีมนี้แหละ ดูแล้วยังไงก็น่าจะผ่านยาก เอ๊ะเหมือนทีมเดิมที่เราเคยเจอเลยที่ใช้ฟา
戦闘準備をお願いします。
ขับหุ่นตัวม่วงนะครับ แล้วมันเจอซ้ำได้ด้วยเหรอ มันใช่เหรอ อ่ะเดี๋ยวไปจัดการไอ้นี่ก่อนเบลไรเดอร์เราต้องต้านไว้ใช่ไหม แล้วก็ อันนี้ต้องรับแบบนี้ ตัวเขียวเราคงต้องยิงแถวนี้แหละ นะครับ โอแต่ชาซาคุนี่เราตีไม่โดนอ่ะ ตัดได้ไหม วิ่งตัดโหเราจะโดนซาคุฟาดเอาน่ะสิ ไม่ค่อยชัวร์เลยฮะ เอ้ยอย่างนี้ได้ตัดถึง S มาพยายามฆ่าเขาได้เยอะที่สุด
作戦開始です。
このジャズが聞こえた時がお前の最後だ。
ไปเลยอามูโร่ อามูโร่ก็คงทำอะไรไม่ได้อะ <laughs> พี่ชาแล้วนะ
もらったわ。
จะฆ่าเขาได้บ้างไหมเนี่ย
お願いだから
โอ้โหโดนแล้ว
私に構わないで。
อายากุชิกิ เฮ้ย
EX スキルの発動を確認。
หลบหลีกไม่ได้แล้วด้วยทีมกึ่งหลบหลีกแบบเรา
たら負ける。
เจอหนักแล้วโอ้โหแล้วโดนเอฮาเดสนี่ตั้งสี่บ้างสี่ดาวนะเนี่ย
EX スキルの発動を確認。
โล่เราแตกไป2แล้วนะครับ
しまった。
เอาโล่1แล้วก็ตัว ชานะ เป็นเพราะโดนอาติของชิกินั่นแหละทำให้หลบไม่ได้ด้วย หนักเลย
EX スキルの発動。
この機体でどこまでやれるか。
EX スキルの発動。ちょこまかとしつこい。
เอสกันดั้มยิงสู้หน่อย
こいつ前に出るんじゃないよ。
ลีกาซี่ ยิงเข้าไปโอ้โหเก็บชาเขาได้อีกหนึ่งตัว
お願いだから私に構わないで。
แต่ว่าชิกิเขายังอยู่นะ โดนมาแล้ว
EX スキルの発動。
เรียบร้อยนะครับ
やだ、これってもしかしてピンチ？
แหมเสียดายไม่มีตัวเขียว damage ที่เป็นตัวดาบนะ พอเจอชิกินี่เป็นปัญหามากเลยเวลาทีมผมเจอเนี่ย ฝั่งนู้นเหลือชิกินะครับเพลไรเดอร์แล้วก็ตัว ซาคุวันบิ๊กกันเนอะ อามูโร่เราเก็บไม่ทันน่ะสู้ไม่ไหวไปเก็บเอ็กกันดั้มได้ตัวเดียว แล้วก็ไปไม่ถึงชิกินะตายก่อนนะครับ โหชาเขาก็ยังโหดเลยว่ะ ซาคุ มาเจอทีมต่อไป โอ้โห มีเซต้านะครับ5ดาวแล้วก็ ฟูลอาร์เมอร์5ดาวนะจริงๆ2ตัวนี้มันก็ เจ๋งนะทำไม อันดับเขาอยู่ข้างล่างจังสงสัยดวงไม่ดีนะครับน่าจะไปเจอแต่แบบทีม ระดับ top 1-10 อ่ะ บ่อยๆนะ เจอทีมนี้เราจะเล่นยังไงดี มี2ตัวที่เป็น damage ละ เซต้าแล้วก็ เจ้าฟูลอาร์เมอร์นะครับ โอเค ทีมเดิมน่าจะได้มั้ง เราจะเอาซ็อกรับเซต้านะครับแล้วก็ full armor รับ full armor เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเอา ซาคุไปช่วยสับเซต้านะครับ ซ้อนหลังซ้อนหลัง ตามด้วยเอสกันดั้มเนาะ อ่ะลองดู
戦闘準備をお願いします。
โอ้เขาเอา ยืนแบบนี้เลยอะ ถ้างั้น โอ้โหเราจะตัดยังไงดี เขาต้องฟาดมาทางนี้ใช่ไหมสองตัวนะครับ อยากเก็บเซต้าแต่ว่ามันไม่ได้ไง แบบนี้มันจะไม่ได้ มันจะมาโดนซาคุเอานะซี่ <laughs> มันจะมาโดนซาคุเอานะซี่ ดูแล้วลำบาก ถ้าจะทำแบบนั้น อย่างนั้นเราต้องดึงเซต้าออกทางนี้ให้มันมาตี full armor นะครับ แล้วก็ โอเซต้าให้ตี full armor ไม่ได้เนี่ยอย่างนี้ก็โดนอยู่ดีก็คงต้องยอมนะ อ่ะแล้วก็อันนี้ซ้อนเข้าไป ดีกัสซี่ ให้วิ่งตัดละกันอาจจะโดนกันดั้มเขายิงบ้างนะครับ แต่คงไม่เป็นไร น่าจะไม่ถึงตาย เอสกันดั้มให้ลุมไปตรงนี้เลย ไม่รู้จะเดาถูกหรือเปล่านะ อ่ะไป
作戦開始です。
やれるとは言えない
ไปเลยพี่ชา
けどやるしかないんだ。
สับเข้าไป full armor เขาลดเลือดลงไปครึ่งหนึ่งแล้ว
抵抗すれば無駄死にするだけだ。なんでわからないんだ。
เซต้าฟาดมาก่อนนะอันนี้โดนซ็อกนะครับเอ้ยมันตัดเฉียง เอ้าโดนซ็อกแค่
EX スキルを発動。どきな
ถ้างั้นแย่แล้ว พี่ชาเราแย่แล้ว
抵抗すれば無駄死にするだけだって、なんでわからないんだ。
อย่างนี้มันก็ถึงวิชานะสิ โดนแน่เลยพี่ชาเราอ้าวตัดไปข้างๆแล้ว
なんかこいつ前に出るんじゃないよ。
อ่ะดิกัสซี่ของคามิล ยิงสวนไปโดนเซต้าแล้ว ลุมตื้มเซต้าหน่อย
EX スキルを発動。
抵抗すれば無駄死にするだけだって、なんでわからないんだ。
โอ้โดนฟาดแล้วว่ะ รอบนี้โดนกันดั้มนะครับ
もらったわ。
โอ้ ulti เรายังไม่มาเลยอะ
ちょこまかとしつこい。
เซต้าไป3รอบแล้วอะ แสดงว่า enchant มาด้วย enchant เกตมาแน่เลย
EX スキルの発動を確認。
เอ้าแล้วเซต้าเขาตายไปตอนไหนอะ งง อยู่ๆก็ชนะอะไรวะ
出直してきた方がいいんじゃない？
ยังคิดว่าแบบเกือบแพ้เลยนะเนี่ย สงสัยโดนช็อต critical เข้าไปแน่เลยเซต้านะครับ โหทำ damage ไปได้เยอะมาก 260,000 นะ เอ๊ว่าแต่มันไปตายตอนไหนวะเซต้า ขอดูหน่อย มาโดนใครทุบ อ๋อโดนเอสกันดั้มยิง 25,000 นะครับคือโดนลิกาซี่กับเอสกันดั้มยิงพร้อมกันก็เลยตายหายไปเลย โอ้ เข้าใจแล้ว อ่ะโอเค แมตโตมานะครับคราวนี้เจอทีมที่มี ไนติเกล5ดาวนะครับ แล้วก็รู้สึกทีมนี้จะไม่มีโล่นะ ใช้เป็นตัวดาบ2กลาง2นะครับแล้วก็แถวหลัง2แมตช์นี้นะครับน่าจะไม่มีตัว ulti ไวนะทีมนี้ ก็เดี๋ยวเราเอาซ็อกออกนะครับ ซ็อกกี้ไปพักก่อน บานาด กลับมาเร็ว โอเค พร้อมลุยแล้ว จริงๆนะเอาแฮมม่าลงเหมือนกันนะ
戦闘準備をお願いします。
โอเค เดี๋ยวเราจัดการเจ้านี่ก่อนเลยนะครับ โอ้แต่เอสกันดั้มมันก็ยิงรัวนะ อยากรับ damage เอสกันดั้มอ่ะเฮ้ยแต่แบบนี้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันเล็ง target สีแดงอยู่แล้ว เอสกันดั้มนะครับ ล็อกไว้แบบนี้เลย ตัวนี้บินตัดเลย แล้วก็น้ำเงินเรา โอ้ มีตัว target ด้วยล่ะ มีเขียว target นะครับถ้างั้นต้องวางหลบนิดนึง แล้วก็ตัวนี้ต้องตัดเข้าหาเอสกันดั้มใช่ไหม อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ พร้อมลุย พี่ชา
作戦開始です。
このジャズが聞こえた時がお前の最後だ。
นี่โดนลุมเต็มอะ แมตช์นี้
逃がさんよ。いい盛り上がりだ。
จัดการไนติเกล5ดาวไปแล้วนะครับ ยิงมาเด็ยิงมาเด็ยิงรัวๆเข้ามาเด็
こいつ、うかつに
สับเข้าไปพี่ชา
くだらんざれ言に付き合うつもりはない。
เก็บไป 2แล้วนะแถมได้ ulti ด้วยนะครับ นี่แน่โดดถีบ stun ไป
EX スキルの発動を確認。
โอ้โหแมตช์นี้ พี่ชานี่แบบโชว์น่าดูเลยนะ
チャンスは最大限に生かす。それが私の主義だ。
ก็ถ้าเจอเขียวเยอะ นะซาคุทูเราก็ได้เปรียบนะครับ นี่ damage มา100,000นะ เป็นอาวุธ3ซะเยอะนะครับอาวุธ2บ้างแล้วก็ ulti นิดหน่อย มีตัวไหนโดนตีบ้างเนี่ย damage taken โอ้โหยูนิคอน โดนไป60,000ไม่แตกเลย เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ยเลือดเหลือ 3,000 หน้าด้านจริง ยังอุตส่าห์รอดมาได้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฝั่งนู้นโอ้โหเป็นซาคุบิ๊กกันนะ ที่ตีมาได้เยอะนะครับ โอ้แสดงว่าเมื่อกี้ผมไปวางตัดแน่เลยที่ต้องวางแอบหลัง นะ เอ้ยทีมนี้5ดาวต้อง3ตัวนะ แล้วก็มีเพลไรเดอร์ด้วยนะครับ แต่ทำไม แรงเขาลงไปตั้ง200อ่ะ งงเลย จริงๆเขาน่าจะอยู่ดีกว่านี้นะ ทีมดูแน่นกว่าผมอีกมีโล่2ตัวด้วยอ่ะ แล้ว damage ก็ดีนะครับ แปลก ค่อนข้างแปลก ทีมนี้จริงๆน่าจะอยู่อันดับสัก20อ่ะ20ขึ้นเลยแหละ มีตัว damage เยอะนะเดี๋ยวเราเอา ซ็อกกลับเข้ามานะครับ มีทอง2เราต้องรับ damage จาก เซต้าแล้วก็ Full Armor นะครับที่เป็น ulti โหมีไอ้นี่อีกด้วยเหรอ3ตัวเลยนะ เอ้ย damage เยอะนะตัวนี้ก็พร้อมจะ ulti นะครับเอสกันดั้มอีกแล้วก็ตัวนี้คอยแทงนะ แปลกอ่ะ อันดับเขาน่าจะดีกว่านี้นะทีมนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะเขามีสีแดงหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนะครับโหแล้วเราส่งน้ำเงินลงไปเยอะ แต่ยังไงเราก็อยากใช้เอสกันดั้มนะครับเพราะว่ามันเป็น damage เยอะ ถ้าส่งเอสกันดั้มลงผมก็ต้องส่งลิกัสซี่ลงอ่ะเพราะไม่งั้นมันจะโดนตัด โดนรุมตาย อ่ะไป โหคนขับก็ ตรงเกือบหมดนะ เอ้ยแปลกอ่ะ
戦闘準備をお願いします。
มา ดูแล้วเราจะเล่นยังไงดี โอ้โหแถมวาง2ตัวนี้ซ้อนกันด้วยนะครับ หืดเลย คงต้องชนแบบนี้ แล้วก็ มันต้องลุมเก็บเซต้านะ ตัวนี้ต้องบินตัดแล้วล่ะ เดี๋ยวขอเช็คตรงลีกัสซี่นิดนึงนะครับ จะเอาไงดี หรือว่าตัวโล่มาซ้อนแบบนี้ <laughs> เพราะว่าเซต้ามันต้องตีมาแน่เลย แต่มันก็ตัดอยู่ดีแหละ อ่ะ แบบนี้แหละ เพราะเราต้องลุมตัวนี้ให้ตายก่อน ไม่งั้นเราจะเจาะไปถึงเซต้าไม่ได้นะครับ แบบนี้อาจจะแพ้นะ
作戦開始です。上等じゃない。きっちりと片をつけてあげるわ。
แต่ก่อนอื่นนี่ฟาดลิกดอมเขาก่อน
欲しかったのはこういう力なんだ。
มาแล้วบาลาเลเวล 5โหเนี้ย full armor นะครับ ถ้าเกิดมัน5ดาวอ่ะ มัน ulti เร็วกว่าเซต้าอีกนะ
成功すれば無駄死にするだけだって。
แต่ประเด็นคือของเรายังไม่ถึงนะครับ ฟาดมาแล้วด้วยเซต้า ulti อันนี้โดนซอกอีกแล้วใช่ไหม ซอกเราจะตายอย่างรวดเร็วเลยดีเนี่ย โดนไป2ทีแล้ว
の発動を確認。
แล้วก็โดนลุมยิงต่อนะ
どきなさい。
โอ้ซอกแตกไปแล้วนะครับ
成功すれば無駄死にするだけだって。
เซต้าฟาดมาอีกที อันนี้น่าจะโดน full armor ที่เลนขวาสุด เพราะว่ามันต้อง target สีม่วงนะ ตามคาด
どきなさい。任せて。
เอ้ยฮาเดส แย่แล้วอันนี้สิ โดนไอ้นี่แน่เลยดีกัสซี่ เต็มเต็ม แตกไปเลยด้วยดิ
くだらぬざれ言に付き合うつもりはない。
พี่ชาได้กระโดดถีบเอาให้โดนเซต้านะเฮ้ย เปรี้ยง เอาไปโดนเพลไรเดอร์อ๋อเซต้าเขาตายแล้วเหรอ
ちょこまかとしつこい。
โอ้ถ้างั้นก็ชนะแล้ว
まだ
ยิงเข้าไป
EX
เทลไรเดอร์ยังอยู่นะ มันหลบเก่ง ต้อง ulti นะครับ
これ以上やらせるか。
อามูโร
まだいける。
อิคิมัส โอ้บินมาตั้งนานจะมาอิคิมัสอะไรล่ะ โอ้โหยังไม่ตายนะ ฮาเดสโอ้ตัวนี้3บ้างเลยอะ3บ้าง3ดาวนะ เอื้อโดนเอสกันดั้มแต่ไม่แตกนะ
発動を確認。
นี่แน่ลุมสับนะครับ
よかった。
<laughs> อย่าเรียกลุมเรียกลุมพลัง
まったく、状況も見えてないんだから。
อ่ะแมตช์สุดท้ายนี่ก็ชนะมาได้นะครับ เอสกันดั้มเรา damage 150,000ซาคุ150,000นะครับเซต้า5ดาวของฝั่งนู้น180,000นะ แหมถ้าเอสกันดั้มเรา5ดาวบ้างนะ จะเท่าไหร่เนี่ย <laughs> นะแต่ว่าของเรานี่แค่บ้างเดียวนะครับ รออีกนานนะกว่าจะได้ซ้ำนะ ต้องสุ่มตั๋วฟรีไปเรื่อยๆ ส่วนกันดั้มกับกันดั้มเนี่ย ตอนนี้ใกล้แล้วเหลืออีก30เศษนะครับแล้วก็ full armor นี่ก็ใกล้แล้ว ใกล้5บ้าง5ดาว โอชาซาคุนี่ก็ไม่โดนตีเลยนะ0คือถ้าไม่ ulti ยังไงก็ไม่โดน อ่ะเรียบร้อยนะครับแมตช์ของวันนี้ วันที่7นะครับของ Arena Season 9เนอะ ก็แพ้ไป2ทีมนะครับเจอทีมอันดับ1กับทีมนี้นะครับที่มี อันดับ17ใช่ไหมมีชิกินะครับ แล้วก็มีชาซาคุ สายหลบเหมือนกัน ย้อนทางโดนย้อนทางนะ ส่วนแมตช์อื่นนะครับก็เอาชนะมาได้นะแบบบุดหวิด อ่ะโอเค ทีมป้องกันเรา โอ้มีคนมาตีไป3ทีมแล้วนะครับ ก็ทีมพลังประมาณ2.1 ล้านนะครับ ก็ทีมป้องกันเรายังเอาอยู่นะ เอสกันดั้ม damage หลักนะครับอ๋อทีมป้องกันผมใช้ทีมนี้เหรอเนี่ยผมไม่ได้ใช้ซ็อกเหรอ ลืม อันนี้มันเป็นเซตเก่าเลยนี่หว่ายังใช้ซาคุ1อยู่เลยปัจจุบันซาคุ1นี้หลุดไปแล้วด้วยนะ หลุดตี้ไปแล้วนะ คือไม่ได้เข้าเป็นเซตเลยไง เพราะว่าคือยังไงเราก็ทีมเรารู้สภาพอยู่นะครับ อ่ะโหเอสกันดั้มเรานี่ โหดไปเลยเอ้ยซาคุไม่ได้ตีเลยเหรอตีใครไม่โดนเลยเหรอ ซาคุ เราไม่ตายด้วยนะแต่ตีไม่โดนนะครับโหนี่ขนาดใส่ไอ้นี่แล้วนะ ใส่หลบหลีกนะครับ โอ้เป็นเพราะว่าไปเจอกับฮายากุชิกินะ ก็เลยตีไม่ค่อยโดนนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเห็นเอสกันดั้ม อ๋อแล้วชิกิอยู่ข้างล่างโอเค อ่ะก็หวังว่า ซีซั่นนี้นะครับน่าจะ จบ ใกล้ๆใกล้ๆอันเดิมป่ะ ประมาณนะครับ แพ้ไปอีกเราแพ้ไปอีก2แมตช์ใช่ป่ะวันนี้แต้มเราจะลด2นะครับ อันนี้คำนวณจากทีมอันดับใกล้ๆเรานะครับ ถ้า2แต้มเนี่ยถ้าเกิดทีมนี้เขาได้แต้มเต็มคือชนะ6แมตช์เลยเนี่ยทีมนี้แซงนะครับ ทีมนี้จะแต้มเท่ากันนะครับ แล้วก็ทีมนี้ก็จะแต้มเท่ากัน อ่ะก็เต็มที่ลงมา22นะครับ มีโอกาสจะอยู่ที่19ถึง22นี่แหละนะครับ ก็ถ้าเกิดอยู่ในท็อป20นะครับ รางวัลก็จะเป็นตัวนี้แต่ถ้าลงมา22ก็จะมาตัวนี้เสียไปอีกนิดหน่อย นะแต่ก็ยังอยากให้ได้ประมาณ20นะ ก็หวังว่าทีมนี้ คงจะ ไม่ชนะ <laughs> แอบแช่ง3ทีมนี้ ทีมลียงเนี่ยนะแล้วก็ชื่อจีนเนี่ยแล้วก็ทีมบ้านเนี่ย <laughs> บ้านเขาชื่อบาอันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราเรียกเขาบ้านทีมบ้านคือ3ทีมนี้หวังว่า จะมี2ทีมนะครับที่ไม่ชนะ6แมตช์ติด ผมจะได้อยู่เต็มที่ก็ประมาณ 19-20 นะ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นกองแช่งแทนตอนนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ละกันหากใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe Channel ผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ